เดี๋ยวพี่องุ่นจะพาไปดู keyword ใน Etsy Erank นะคะ ลองตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้ Go Inter วันนี้พี่องุ่นจะพามาดูวิธีการใช้งาน Etsy Erank นะคะ ซึ่งมีน้องๆถามกันมาเยอะมากว่าใช้ยังไงงงไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวพี่องุ่นจะพาไปดูทีละจุดทีละจุดเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตรงคำว่าเทรนด์นะคะ ก็ลองเข้าไปกด refresh หน้าจอได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยว Etsy Erank เขาก็จะประมวลผลแล้วก็ส่งข้อมูลล่าสุดมาให้เราเนาะว่าไอ้ตรงเทรนด์เนี่ยมันเป็น keyword อะไรที่กำลังฮอตฮิตนะคะ ไปดูหน้าจอกันเลยนะคะ
กดเข้าไปใน Etsy Erank เลยนะคะ แล้วก็กด refresh หน้าจอเพื่อให้ Erank ประมวลผล แล้วก็ดึงข้อมูลจากร้านเรามาอ่านวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ พอเข้าไปก็กดตรงเทรนด์เห็นไหมคะ ข้างบนสุด แล้วก็กด Trend Buzz ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นคำที่ keyword ที่มันฮอตฮิตที่สุดของเมื่อวานนี้นะคะ ก็ทาง Erank ก็จะเอา keyword 100 keyword เนี่ยค่ะ มาให้เราดูว่ามันมี keyword อะไรบ้างเนาะที่มันฮอตฮิตของเมื่อวาน ก็มีอะไรนะ มี handmade jewelry นะคะ Halloween decor Halloween bridesmaid gift sticker wall art อันนี้นะคะ personalized gift นะคะ ก็อันเนี้ยเราอยากรู้ว่าแต่ละอันมันมีความหมายว่ายังไงนะคะ อย่าง keyword ก็กดเครื่องหมายกลมๆ แล้วมี question mark เขาก็จะขึ้นมา ส่วน change นะคะ ขวามือลองกดเครื่องหมาย question mark แล้วมีกลมๆมาหาว่าเขาอธิบายว่ายังไง ก็อธิบายว่าสีเขียวเนี่ยจะโชว์ keyword ที่เพิ่มขึ้นหรือที่นิยมมากขึ้นนะคะ ส่วนสีแดงมันกำลังจะลดลงนะคะ สีดำก็คือ keyword ที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นรูปไฟนะคะ หรือว่าคำว่า hot ก็คือ keyword ที่คน search แบบกำลังแบบฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ค่ะ อย่างเช่น Halloween Decor ซึ่งเป็นสีเขียวบวกแล้วก็ 9 ก็คือเหมือนกับกำลังเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันใกล้วันฮาโลวีนแล้วเนาะ ส่วนเทรนด์ตรงที่เขียนว่า monthly trend นะคะ ตรงนี้ก็คือจะบอกตัวเลขโดยประมาณของคนที่ search บน Etsy ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่า keyword อะไรที่ฮอตฮิตที่สุดในการค้นหาของเมื่อวาน อันนี้ก็คือเราสามารถเลือกเดือนได้เลยนะคะว่าจะเป็นเดือนอะไร อย่างเช่นพี่องุ่นเลือกเดือนของเดือนล่าสุดนะ กรกฎาเนาะเขาก็จะประมวลมาให้เนาะเนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือ บอกได้หมดเลยค่ะว่าทั่วไปที่ฮอตฮิตคืออะไร หรือว่าเจาะจงเป็นสินค้าแต่ละหมวดหมู่ก็ได้ สมมติเราขาย accessory เนาะ ขายเครื่องประดับอย่างเงี้ย เราก็สามารถดูได้ว่า เป็นคำไหนที่มันฮอตฮิต แล้วก็กระเป๋า อย่างเช่นกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าอะไรแบบไหนที่กำลังมีการ search และมี การแบบฮอตฮิตเป็น keyword อะค่ะ ที่ฮอตฮิตบน Etsy นะคะ อย่างเช่นคำว่า tote bag อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมีเทรนด์กราฟ ก็คือ อันนี้เขาก็จะเอากราฟมาให้เราดูเนาะว่า ในการ search ในรอบ 15 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ตรงนี้เราก็สามารถดูได้เลยนะคะ แล้วก็มีอยากเราขายอะไรเราก็เข้าไปดูสินค้าประเภทนั้นๆได้เลยนะคะ อย่างเช่น shoe ก็ รองเท้าใช่ไหมคะ มีรองเท้าอะไรที่เขาฮิตกันมั่งใช่ไหมคะ custom shoe อย่างคำ keyword คำว่า custom shoe อย่างเงี้ยค่ะ คำว่า wedding flat อย่างเงี้ยค่ะ ก็ สมมติเราขายรองเท้าสำหรับเจ้าสาวหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเอาอันเนี้ยไปใช้ได้ หรือว่า keyword เหล่านี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะว่าตอนนี้ Etsy เขาฮอตฮิตอะไรกัน แล้วก็สามารถมา ไปทำสินค้า เพื่อมาเซิร์ฟตลาด Etsy ก็เป็นไปได้นะ สมมติใครยังไม่มีไอเดียอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็คือเป็น keyword นะคะ ที่ให้ดูคำว่าเทรนด์นะบน Etsy erank นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะ ลองไป โหลดมาใช้งานดูนะคะ ใช้แบบฟรีก็ได้ แต่ถ้าแบบฟรีรู้สึกจะไม่มีคำว่าเทรนด์ให้ดูนะคะ ก็ลองดูกันเนาะ
keyword ที่ฮอตฮิตใน Etsy Erank ก็มีส่วนนะคะในการที่เราจะหยิบจับเอามาแล้วก็มาผสมผสานเป็น keyword ที่มาใช้ใน Title ใน Tag ของเราได้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีส่วนในการเพิ่มยอดขายให้เราเนาะ เราก็จะได้รู้ว่าคำไหนที่ ลูกค้า Etsy ในอเมริกา search นะคะ ซึ่งมันก็แตกต่างจากใน Google ใน eBay เนาะใน Amazon อะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นลูกค้าเฉพาะใน Etsy เลยนะคะ ก็น้องๆลองเอาความรู้อันเนี้ยไปปรับปรุง รายการสินค้าของเรานะคะ ทั้งใน Title ใน Tag นะคะ ลองดูนะว่ามันจะช่วยเพิ่มยอดขายหรือเปล่า ยังไงถ้าอยากฟังเคล็ดความรู้ดีๆ อย่างนี้นะคะ ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าของพี่องุ่นนะ แบรนด์ SGinstar ไปขายที่อเมริกา แล้วก็ตอนนี้ไปเปิดที่ Pinkoi ไต้หวันด้วยนะ ยังไงรอติดตามนะ ก็พยายามจะอัปเดตข้อมูลให้ฟังตลอดค่ะ